นี่ค่ะ week นี้ค่ะซานิ S6 ค่ะ แปลงโฉมเป็นโทชิหนุ่มร็อกญี่ปุ่นวง X-Japan ค่ะ
เหมือน
เหมือนมาก เหมือนทั้งเสียงร้องแล้วก็หน้าตาบอกเลยว่าเธอเก็บความเป็น Japanese กะทุกเม็ดเลยนะคะทำให้ซานิชนะไปเลยค่ะ week นี้ค่ะ
โอ้แต่เหมือนอ่ะ
ผมทรงสายไหมนี่ก็ได้ใจไปเลยนะคะ
โทชิจะมาเหมาวันทิพย์อะไรเรา
ไม่เหลือคราบซานิอยู่เลยอ่ะ
นี่ฮะคือเบื้องหน้าเบื้องหลังคุณผู้ชมดูฮะแล้วแต่ละคนเนี่ยเวลามานั่งอยู่ใกล้ๆกันคุณว่าเขาจะตกใจกันไหม ตกใจ
เราก็จำกันเองไม่ค่อยได้
นี่คืออะไรใส่ปาก
เมื่อกี้ใส่ฟันแล้วเอาฟันออก
อันนี้ฟันไม่มี
เพราะว่าถ้าไม่เอาฟันออกพูดไม่ได้เลยน้ำลายไหล นี่คือผ้าที่เช็ดน้ำลาย
ซานินี่คือแบบยิ่งจำไม่ได้แล้วซานิเขาไม่พูดไทยเลยนะคุณหนุ่มเดี๋ยวนะซานิชนะพวกเราซานิไปไหนอะซานิ
อยู่นี่
อ๋อผมมันบัง
ครับผมนี่อย่าคุยนานนะจะหาแป้งโรตีมากินกับสายไหมอยุธยาหน่อย
โอ้ชนะแล้วเราก็พิ้วอย่างเงี้ย
อยู่นี่พูดไม่ค่อยได้หรือเปล่าค่อย
เป้าคะรีบพูดเถอะจมูกย้อย
อ๋อมันหยดน้ำครับแหมพี่มี่ก็จมูกย้อยเหมือนกันนะครับผม
พี่มี่จมูกย้อยเท่าไหร่ไม่อยากยิ้มเยอะหน้ายับเชียว
พี่โป่งอ่ะรวมทุกอย่างมาอยู่ที่หน้าหมดเลยค่ะตรงอื่นรีบหมด
แพ้กุ้งแพ้กุ้ง
แพ้กุ้งนะเป็นอะไร
ครับผมวันนี้ก็สนุกเต็มที่ครับผมคือจะบอกว่า
พี่พศคะรีบพูดดีกว่า
พี่ว่า พี่ปอมมันนันด็อก
ไม่รู้นะทีมชายก็พูดไปเรื่อยๆแต่ว่าวีคนี้อีกแล้วทีมหญิงชนะบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอชาบชาบชาบ
ก็ติดตามกันได้นะคะรับรองว่าจัดเต็มแน่นอนแล้วก็ทุกคนนะคะตั้งใจทำเต็มที่นะคะ